ครับผมก็มารีวิวที่พักค่ายลูกเสือโกดกงนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ก็เป็น เรือนรับรองครับสำหรับผู้กำกับลูกเสือ นะฮะ แล้วก็มีผู้กำกับมานอนอยู่ท่านหนึ่งครับ ทดสอบ นี่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ตำแหน่งนี้อยู่ก็ใกล้ลานหอประชุมนะครับ ลานกลางแจ้งแล้วก็มีหอประชุมห้องน้ำ ก็อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับผม เป็น ผ้าม่านอย่างดีแล้วก็เป็นมุ้งลวดนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ายลูกเสือกัน ก็ เลยอยากรีวิวให้ชมครับสำหรับบรรยากาศที่พัก แห่งนี้นะครับ ค่ายลูกเสือโกดกงครับผม ก็มี ที่นอนหมอนนะครับ ห้องละ7ท่านนะครับผมก็นอนกันสบายๆครับ พร้อมผ้าห่มเรียบร้อย ปลั๊กไฟครับผม โคมไฟ1ดวงครับผม ดูเนี่ย ภายนอกประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี ลานกิจกรรมลูกเสือที่กว้างใหญ่
ตามระเบียบ
รองรับได้เป็นพันๆคนเลยนะครับเนี่ย
ต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ อัครเดช สถิตหอมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนากลุ่มโรงเรียนโชคชัย4ครับเรียนเชิญครับ
มีลูกเสือเนตรนารีเข้ามาร่วม กิจกรรมกันเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นหอประชุมครับอันนี้ก็เตรียมเปิดประชุมกองนะ หลังจากที่เดินทางกันมาจากหลายพื้นที่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับ ที่หลายๆโรงเรียน ได้จัดขึ้นนะครับ
กราบเรียน
ฝึกการอยู่ร่วมกันนะครับ ความมีระเบียบวินัย
ผู้กับลูกเสือท่านวิทยากร
ในปฏิสัมพันธ์กับ
ประจำ ค่ายลูกเสือ
เพื่อนต่างโรงเรียนนะครับผม
เกาะโกโกด วันนี้นะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดกองลูกเสือ เนตรนารี ที่มาเข้าค่ายในวันนี้